มิมี่มิมี่เออมิมี่มิมี่มิมี่นิกกี้มินาชนิกกี้มินาชนิกกี้ นิกกี้ลูกนิกกี้ เฮ้ย เออมิมี่เล่นกล้องอยู่คนเดียวเนี่ยมิมี่วันนี้มีหนมมาฝากด้วยมีหนมมาฝากด้วย จะกัดกูแล้ว นี่นี่นี่ นี่ อยากได้ไหมอยากได้ไหม นั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลงนิกกี้นั่งลง นิกกี้มินาชนั่งลงนั่งลงลูกนั่งลงนั่งลงขอมือขอมืออ่ะขอมือขอมือโอ้มิมี่เก่งมิมี่ขอมือ ขอมือใครอยากกินขอมือนี่นี่นี่มี MUNZNIE ด้วย MUNZNIE MUNZNIE กินไหม เอาละเริ่มจะกัดกูละ นิกกี้มินาชชอบไหมชอบไหมปลาเส้นปลาเส้นมีอีดูกได้อีดูก อ่ะ สวัสดีครับวันนี้เปเป้นะครับแล้วก็วันนี้ก็จะเอาอาหารมาให้น้องหมาครับมาเที่ยวบ้านเพื่อนนะครับ อันนี้ชื่อ น้องมิมี่มิมี่มองกล้องลูกมองกล้องอย่ากัดกูนะมิมี่ มิมี่ มิมี่อันนี้นิกกี้ครับนิกกี้นิกกี้มินาช ไม่ร้องเพลงแล้วนะครับมาเฝ้าบ้าน <laughs> แต่วันนี้เปเป้มากับ MUNZNIE นะครับเป็นปลาเส้นตัวนี้บอกเลยว่าน้องหมาชอบครับลองลงดูที่ลิงก์ข้างล่างได้นะครับแปะเอาไว้ให้เรียบร้อยใครที่เลี้ยงน้องหมานะครับเป็นทาสแมวทาสหมาเนี่ย ไปจัดมาได้เลยนะครับไหน มิมี่ กินมีไฟก่อนแต่เก่งมากอ่ะให้หนึ่งเส้นเยียบ <laughs> น้อยไปวะ <laughs> นิกกี้ กินมีไฟเร็วกินมีไฟ ไม่รู้เรื่องเลยตัวนี้กินอย่างเดียว เอ๊ะเอาไปเร็ว เอาทำไมใครทิ้งเนี่ย
จะไปซ่อน
เอาไปซ่อนเหรอโอ้ยเอาไปซ่อนเอาไปซ่อนอันนี้กินก่อนอ๋อ
จะไปซ่อนก่อนซ่อนเสร็จแล้วไม่ใช่ได้กินคนอื่น
กินทีละเส้นนะลูกอ๋อโอเคโอเค อ่ะ
ขอมือก่อนที
ขอมือก่อนขอมือ เก่งมากเก่งมากเก่งเก่ง เหม็นข้าวปลากันเลยทีเดียว นิกกี้มินาชอ่ะ เอานิกกี้มินาช โอ้โหนอนกินเลยไม่เอาไม่นอนกินลูกลุกขึ้นมามิมี่ มิมี่อึ๊บอึ๊บ stand up please ลุกขึ้นมาลุกขึ้นก่อน ลุก นิกกี้นั่งลงก่อนนั่งลง นั่งลง ไม่รู้เรื่องกินก่อน
นิกกี้เลยมันไป
นิกกี้ นี่ นอกจากปลาเส้นแล้วนะครับก็ยังมีอีดูกด้วยครับผมเรียกว่าอีดูก <laughs> มันคือกระดูกเอาไว้สำหรับให้หมาแทะนะครับแล้วก็เหมือนกับเป็นการ แคะฟันแคะขี้ฟันอะไรอย่างเงี้ยหมาไม่ได้แปรงฟันเหมือนคนใช่ไหมก็เป็นการทำความสะอาดตาม พวกร่องฟันอะไรพวกเนี้ยนิกกี้ไปกินแบบว่าปลาทูอะไรมาอย่างนี้เนาะก็ มาขัดฟันด้วยกระดูกอันนี้นะ มันจะเป็นการแบบพวกแบบขัดหินปูนยับยั้งแบคทีเรียในช่องปากรู้ป่ะรู้ป่ะรู้ป่ะ รู้ไหมขอมือ เก่งมากเห็นไหมมิมี่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องเลยที่ ก็จะมีรสชาติต่างๆหลายรสเลย อันนี้รสอะไรวะ อันนี้ รสอะไรไม่รู้ช่างมันเถอะ <laughs> มีหลายอันอย่าเพิ่งดี อ่ะเอาอันไหนเอาอันไหน <laughs> เอาอันไหนลุกขึ้นมาเลย
ไม่เลือกของ
เอาไหนลูกเอาอันไหน อันนี้มีมี่ นั่งลง นั่งลงขอมือเอ้ยเก่งมากอ่ะให้ จะไม่เอาแล้ว <laughs> นิ่ง ป่ะมา ไหน นิกกี้เหลือ อันใหญ่ไปไหนวะไม่เท่าเทียมกันแล้วนิกกี้เหลืออันเล็กนี่วะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตัวจริงของจริงไม่ปรากฏเอดิกกี้มึงเนี่ย
อ้าวเหรอ
นิกกี้มึงเอ้ยมานี่
เอาพับที่ไหน
โอ้โห
มานิกกี้บอกเหลือเท่าอันขนาดเท่ากันยังจะให้กูเลือกอีกมานี่มา เอาไหนเอาไหน เอาไหน เอาอันเนี้ย
เออ
เอาอันผักไม่ใช่เหรอ
นิกกี้จะกินผักกับลูก อันนี้อะไรวะรสอะไรวะ
มีรสผักด้วยเหรอคะ
อันนี้เป็นรส อะไรอ่ะไม่เห็นมีบอกอีกแล้ว ช่างมัน น่าจะเป็นรสเนื้อสีน้ำตาลนะกูเดาเอา นี่นิกกี้มาดมนี่ไปดมตีนทำไม <laughs> นี่นิกกี้นี่นี่นี่
โอ้ยนี่เพลินเลย
นี่ เอาละครับวันนี้น้องหมาก็ได้เพลิดเพลินกับพวกขนมแล้วนะครับขนมพวกนี้มีประโยชน์นะอย่างกระดูกที่เห็นเมื่อสักครู่นี้มันจะช่วยในการแบบว่าขัดฟันอะไรพวกนี้ครับอย่างที่บอกไปสำหรับปลาเส้นเนี่ยคือสำหรับให้ไว้แบบว่าเป็นแบบพวกของรางวัลเนี้ยจะให้เขาทำอะไรก็แบบอย่างเช่นขอมือ give me five หรือว่าจะให้แบบว่าไปเก็บถังขยะหรือว่าเอาขยะไปทิ้งเงี้ยก็เอาให้เขากินได้นะครับให้เป็นของรางวัลว่ากันไปเนาะไงฝากไว้ครับสำหรับ MUNZNIE นะครับลงไปคลิกดูที่ลิงก์ด้านล่างนะครับช้อปปิ้งกับ SHOPEE นี่บอกเลยว่าคุ้มมากๆไปลองดู
เป้ถ้าอย่างเงี้ยรีวิวยันตัวนี้ให้พี่อ่ะ แล้วยิ่งแบบอยู่หลังเคส